เอาครับมื้อนี้เตรียมงานครับ เตรียมงานบุญกฐินครับสิบเอ็ดสิบสอง
โอ้ยเนาะ
ลงทั้งพื้นแล้วสุด
นี่ครับ นี่ครับ
เป็นใหญ่บักโจน
ก็บอกแหน่ผู้ใหญ่บ้าน
บุญกฐินเด้อบุญกฐิน
อืม
นี่ครับ อันนี้ผู้ใหญ่บ้านครับ
ผู้ใหญ่บ้านส่งผู้ใหญ่ผู้ใดเป็นผู้นำนะ
ครับ นี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ทั้งผู้ช่วยอีก
เออซอยอีก
มือใหม่ อืม
นี่แนวแก้เมาครับ นี่เอา
บ่มีแนวแกแมวฮะ
เมาแกเมาอยู่ว่าเมา
อืม
<laughs> แก้แมว เออเอาครับ
นัก นานละบ้านเนี่ย
เอามาเด้อครับวันบัดวันประโคนะครับเด้อ
ฮะ ฮะไอ้เตี้ยกูหมูวะ เตี้ยวเตี้ยวคนนี้
มือสิบเอ็ดสิบสอง
ต้นสัตว์ต้นยาวเนาะไอ้อง
อืม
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 หน้าไปอีกแล้ว
ไปเฮ้ย
งามงามงาม
เอารถเอารถ
แหละ
ฟางรอดแม้มันจะ
ไปเปลี่ยนบ่ได้บ่เฮ้ยบ่ได้แล้ว
บ่ได้แล้ว
บ่มีฟังรอด
เอาเลยมัดไปเลยได้คือเดียว
บ่มีฟังบ่มีบ่มี
ได้คือเดียวมัดไปเลย
เอาครับนี่ตำกล้วยอ่า
เรียบบ่มีบ่กล้าก ำลังสูด
น้ำซุปน้ำซุป เนาะน้ำซุป
มันคือบ่มีใส่ในวะ
นัวหน่อยเลย
เปิดเปิด
อ๋อ
นัวนัวนัว
นัวนัว
นี่นี่
รถหลายบ่กล้าเล่นไป
เอาเอา
มันอยู่ใส่ใส่มัน มันเป็นในมันเป็นอยู่เนาะ
นี่ครับ บ้านไผ่อันเคยเฮ็ดแบบนี้อยู่บ่ครับ
นี่แหละเอาทั้งนอก
นี่ครับ
เอาในก็บ่ได้เนาะ
อืม
มันเอานอกเข้า มันบ่คือฟางรอดเด้ ฟางรอดมันเอาได้ทั้งสอง
อืม
มันแล้วมันยุ่งอะนะ คอมันนะ มันสิยุ่ง
ทางพุ่นกกผู้ใหญ่บ้านครับผู้กกใหญ่
พันหน้าไง
กกใหญ่ว่าผู้ใหญ่บ้านอ่ะนะทางผู้
เพราะว่า
ถ้าพันมันนี่มันก็คุ้ม
บอกคนดึงทุนดึงที่มันยุ่งมัน
พันแล้วเฮา มันเออ
เอาเอาทางนอกออกเอาทางในออก
นะครับ เดี๋ยวก็สำนี้ไปก่อนนะครับเด้อ
ว่ามันอยู่ผม มันอยู่มันก็ใช้ได้เบิดแหละ